สวัสดีครับพบกับเลียดก๊กฉบับยกมาเล่าในตอนที่ สิบเจ็ด ครับในตอนที่แล้วว่าด้วยการจากไปอย่างสงบของจิ้นเหวินกงคนพเนจรหลังจากการบุกไปตีแคว้นเจิ้งร่วมกับแคว้นฉินแต่ถูกยุแยงให้ ฉินมู่กงพ่อตาเกิดความระแวงขึ้นทำให้เกิดรอยร้าวขึ้นระหว่างทั้งสองคนตั้งแต่นั้นมาครับจนกระทั่งสิ้นลมของจิ้นเหวินกงทางฉินจึงใช้โอกาสเดินทางผ่านเมืองหลวงเข้าตีแคว้นเจิ้งแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จทั้งลูกของไปหลีซีเองก็ได้นำทัพไปกวาดต้อนเอาหัวเมืองของเมืองหลวงสร้างความผิดแล้วก็ถูกจิ้นลงโทษที่สมรภูมิภูเสียวเสียทหารไปหลายหมื่นนายเหลือติดกลับเมืองได้แค่สามสิบเศษครับที่ได้กลับเมืองก็ได้นางมู่จีแหละครับฮูหยินของฉินมู่กงที่บังเอิญมาเคารพศพจิ้นเหวินกงที่แคว้นจิ้นพอดีจึงได้ขอชีวิตแม่ทัพสามคนเอาไว้ได้บางตำราว่านางเหวินอิงนะครับเป็นนางเหวินอิงบุตรสาวของฉินมู่กงที่มาเป็นฮูหยินของจิ้นเหวินกงนั่นแหละครับที่ได้ห้ามลูกเอาไว้แต่อย่างไรก็ดีก็คือผลมาจากการแต่งงานแบบฉินจิ้นนั่นเองก่อนจากไปไปหลี่เมิ่งหมิงได้ตะโกนจากเรือกลับมาว่าสามปีจะกลับมาแทนคุณแคว้นจิ้นมาดูกันว่าเขาจะมีชีวิตรอดกลับมาแทนคุณแคว้นจิ้นหรือไม่ครับและการแทนคุณที่ว่าจะสนุกขนาดไหนมาว่ากันต่อในตอนต่อไปเลยครับฝ่ายจิ้นเซียงกงครับได้รับรายงานว่าแม่ทัพทั้งสามของฉินรีบหนีขึ้นเรือหนีไปก่อนแถมยังฝากข้อความกลับมาว่าสามปีจะกลับมาแทนคุณก็ปรึกษากับเซียนเจิ้นครับอาเซียนเจิ้นก็คือเซียนเฉินนี่แหละครับที่ผ่านมาวันที่พกอ่านว่าเซียนเฉินเพราะว่าสายตาเนี่ยไปกวาดอ่านเอาชื่อเป็นภาษาอังกฤษมาแต่ว่าไม่ได้ดูในเรื่องของการอ่านแบบจีนนะครับก็จึงอ่านเป็นเซียนเฉินนะครับต่อไปก็ ขออภัยนะครับจะขออ่านว่าเป็นเซียนเจิ้นแล้วกันนะครับขุนนางจากสมัยของฉงเอ๋อนะครับจากสมัยพเนจรกับจิ้นเหวินกงเป็นคนสำคัญที่เหลืออยู่แค่ไม่กี่คนครับตอนนี้เซียนเจิ้นจึงบอกว่าคำว่าจะกลับมาแทนคุณเนี่ยมันหมายถึงว่าจะกลับมาตีเมืองเรานี่เองเราไม่เห็นต้องคิดเลยต้องเตรียมตัวรับมือ และพร้อมเมื่อไหร่ก็บุกไปตีก่อนเลยอย่ารอให้เขามาตีจิ้นเซียงกงเจ้าแคว้นใหม่ป้ายแดงก็เห็นชอบด้วยครับ ฝ่ายไปหลีซีเมื่อลูกชายตัวดีที่ได้อัปเกรดจากพนักงานซักผ้าเป็นแม่ทัพทันทีนะครับกลับมาถึงบ้านก็ได้มัดตัวถอดเครื่องแบบสยายผมอย่างคนโทษครับไปคำนับฉินมู่กงเล่าความถึงสาเหตุที่ต้องไปตีเมืองหวาต้อนผู้คนมาเพราะว่าได้ทราบข่าวจากเสียนเกาพ่อค้าคนหนึ่งครับจึงคิดเกรงว่าแม่ทัพสามคนจะลวงทัพฉินให้ยกล่วงเข้าไปจึงกวาดต้อนผู้คนกลับมาไม่กล้าไปตีแคว้นเจิ้งกลัวจะหลงกลแต่ระหว่างทางกลับถูกแคว้นจิ้นล้อมจุดไฟเผาที่รอดมาได้เพราะฮูหยินมู่จีโดยแท้แล้วตบท้ายด้วยประโยคสละสลวยว่าซึ่งข้าพเจ้าละเมิดคำสั่งท่านพาทหารไปล้มตายเสียทั้งนี้โทษข้าพเจ้าก็ถึงตายอยู่แล้วขอฝากแต่บิดามารดาบุตรภรรยาของข้าพเจ้าไว้ในท่านข้าพเจ้าจะขอลาตายตามโทษ ฉินมู่กงเองก็รู้อยู่แก่ใจตนเองครับว่ามีส่วนผิดที่หลงเชื่อฟังแต่นายทหารชั้นนายพันสามคน ให้ยกทหารไปโดยไม่ฟังคำทัดทานของเจี้ยนซูก็ให้อภัยนายทหารทั้งสามคนครับโอบไหล่ให้ลุกขึ้นมาแล้วก็ถ้าตั้งให้คืนตำแหน่งเก่าเตรียมการจะยกไปตีแคว้นจิ้นแก้แค้นด้วยว่าหากชงเอ๋อยังอยู่ก็คงไม่ตีทหารเรา กงจือฮวนจิ้นเซียงกงผู้นี้ไม่คิดถึงความสัมพันธ์รุ่นพ่อเอาเสียเลย ไปลีซีเห็นบุตรชายรอดชีวิตก็วางใจเข้าไปขอเกษียณราชการกับฉินมู่กงครับก็ได้กลับบ้านนอกเหมือนเจี้ยนซูพร้อมทั้งทรัพย์สินเงินทองค่าทาสบริวาร ตั้งให้โยหยีขุนนางจากชนนอกด่านว่าราชการพลเรือนฝ่ายซ้ายกองซุนฉีว่าราชการพลเรือนฝ่ายขวาแทนเจี้ยนซูกองซุนฉีคนขุดจอบสองมือครับบางทีวณิพกก็หลุดปากอ่านว่ากงซุนกีตามฮกเกี้ยนก็ต้องขออภัยครับแต่ให้ทราบว่าเป็นคนเดียวกัน โยหยีคนนี้อีกชื่อเรียกว่าเหยาหยูนะครับทางประวัติศาสตร์ถือว่ามีส่วนช่วยในการพัฒนากองทัพฉินอย่างมากเป็นพวกเวสเทิร์นหลงนะครับพวกซีหลงหลงตะวันตกเมื่อขาดเจี้ยนซูกับไปหลี่ซีไปก็มีคนนี้แหละครับที่ให้คำแนะนำแก่ฉินมู่กง มาโดยตลอดครับ ระหว่างที่ เซียนเจิ้นหรือที่เคยอ่านว่าเซียนเฉินนะครับใน สองสาม ตอนที่ผ่านมาแม่ทัพเก่าแก่สมัยที่ชงเอ๋อพเนจรเนี่ยขณะที่เซียนเจิ้นกำลังเตรียมกองทัพบุกแคว้นฉินก็ได้ซ้อมมือกับเมืองตีครับเพราะว่าเมืองตียกมาตีแคว้นจิ้นครับ เซียนเจิ้นแม่ทัพมากกลอุบายก็ได้ใช้ทหารดึงทหารแคว้นตีเข้าที่ซุ่มขณะที่ไล่ติดตามมาครับแคว้นจิ้นก็ชนะไปในศึกแรกสังหารเจ้าเมืองตีตายอย่างง่ายดาย ศึกที่สองก็เป็นน้องชายของเจ้าเมืองตีเลยครับที่ยกมาแก้แค้นให้กับผู้พี่ เซียนเจิ้นก็ถูกล่อไปรบบ้างครับก็ประมาทฝีมือข้าศึกไปหน่อยเซียนเจิ้นไล่แม่ทัพเมืองตีไปตกอยู่ในที่ล้อมเซียนเจิ้นเป็นคนชราครับอายุห้าสิบเศษถอยกำลังลงถูกทหารเมืองตีรุมสกรรมเซียนเจิ้นปัดทวนไม่ทันครับถูกแม่ทัพแทงมาที่ท้องเซียนเจิ้นก็ไม่ได้ย่อท้อเอาทวนไล่แทงทหารประมาณสามสิบคนครับทหารซึ่งอยู่ต้นสะพานก็เอาเกาทันรุมมายิงถูกม้าเซียนเจิ้นล้มลงแล้วก็ตรูกันเข้าไปจับเซียนเจิ้นครับเซียนเจิ้นเอาทวนแทงทหารเสือที่ไหนจะยอมให้จับง่ายๆล่ะครับทหารที่ล้อมอยู่ก็ระดมยิงเกาทันเข้าไปอีกเป็นอันมากเซียนเจิ้นตาเฒ่าวัยห้าสิบเศษครับผู้ชนะในสมรภูมิเฉิงผูและสมรภูมิภูเสียวที่ผ่านมาเนี่ยเพียงผู้เดียวอยู่ท่ามกลางทหารสามสิบถูกเกาทันเป็นหลายดอกซึ่งกำลังลงยืนพิงต้นไม้ขาดใจตายทหารเมืองตีสำคัญว่าเซียนเจิ้นยังยืนอยู่ครับก็เร่งให้ทหารเนี่ยระดมยิงเกาทันเข้าไปจนศพเซียนเจิ้นเป็นหลายดอกครับเต็มไปด้วยลูกเกาทันแล้วก็ไม่เห็นเซียนเจิ้นไหวติงก็จึงรู้ว่า แม่ทัพเฒ่าได้ตายไปแล้วครับก็เข้าไปดูยังเจอผีของเซียนเจิ้นหลอกอีกครับจึงต่อโลงอย่างดีพากลับค่ายไปสิ้นแม่ทัพเซียนเจิ้นผู้เป็นเจ้าของผลงานที่สมรภูมิเฉิงผูและภูเสียวในตอนที่ผ่านมาครับ หลายคนสงสัยว่าเมืองตีเป็นเมืองแรกที่ฉงเอ๋อหนีไปพึ่งพาแล้วทำไมรบกันบ่อยจังนั่นเพราะฉงเอ๋อของเราครับได้สัญญาจะยกดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ให้กึ่งหนึ่งแต่ทำใจไม่ได้ที่จะยกให้เพราะว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำสิครับใครจะไปรู้ว่าตอนที่มาครองเมืองแล้วเนี่ยตนเองจะต้องทำศึกทุกๆปีขนาดนี้จึงผัดผ่อนมาเรื่อยๆครับจนเมืองตีจงยกมาตีเอาเองคือในฉบับแปลใช้คำว่าเมืองเต็กนะครับซึ่งเป็นเมืองเดียวกับเมืองของราชินีจ๋ายนะครับถ้ายังจำได้คนที่ออกไปล่าสัตว์แล้วก็ให้ท่ากับพระอนุชาที่เมืองหลวงนะครับแล้วก็เป็นเรื่องจนเจ้าเมืองตีเนี่ยต้องยกมาชิงเมืองหลวงไปแล้วก็เป็นจิ้นเหวินกงครับที่ยกไปช่วยไว้ใน สามสี่ ตอนที่แล้วนะครับอันนี้วณิพกไม่แน่ใจว่าเป็นตีเดียวกันหรือไม่ครับเพราะว่าตีในทางประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นหนึ่งในสี่บาบาเลียนนะครับหรือชนเผ่านอกด่านนะครับอันประกอบไปด้วยตีทางเหนือหลงทางตะวันตกเฉียงเหนืออีทางตะวันออกแล้วก็หมานครับทางใต้ที่ขงเบ้งยกไปปราบนะครับอันนี้สี่ชนเผ่าในยุคของชุนชิวส่วนในยุคต่อมาเนี่ยจะได้เห็นชนเผ่าต่างๆอีกมากมายก็ว่ากันไปครับในส่วนของตีเองก็แบ่งอีกครับก็เป็นตีขาวตีแดงตียาวหรือจะเรียกเป็นตีสูงก็ไม่ทราบนะครับภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าทอตีนะครับหรือฉางตีนั่นเองครับก็เก็บมาฝากครับ เมื่อแม่ทัพชาวจิ้นคือเซียนเฉียจูครับเป็นลูกของเซียนเจิ้นนะครับรับตำแหน่งแม่ทัพต่อจากพ่อที่ตายไปนะครับทั้งสองเมืองก็แลกศพแม่ทัพกันแต่ว่าเซียนเฉียจูเนี่ยบุตรของเซียนเจิ้นส่งแต่ศีรษะของเจ้าเมืองตีกลับไปครับเพราะว่าตอนแกได้มาเนี่ยแกได้มาเฉพาะหัวนะครับแม่ทัพเมืองตีก็โกรธครับจะยกทัพมาชิงเอาตัวให้ได้แต่กลับพลาดครับถูกทหารเมืองจิ้นอันเป็นหนึ่งในคณะของคณะพเนจรนะครับ ฟันแขนของแม่ทัพเมืองตีขาดครับแต่ว่าบังเอิญจำกันได้ครับแม่ทัพเมืองตีนั่งลงคุกเข่าขอชีวิตให้เห็นถึงเคยรู้จักกันมาแต่ก่อนเคยกินเหล้าด้วยกันมาแต่ก่อนสมัยที่อพยพไปอยู่เมืองตีครับจึงได้ไว้ชีวิตให้กลับไปครองเมืองตีแล้วก็ส่งเครื่องบรรณาการมายอมแพ้ต่อแคว้นจิ้นแต่โดยดีครับหลังจากนั้นเมืองสุยกับเมืองไช่ครับก็ไปขึ้นกับแคว้นฉู่อีกจิ้นก็ยกไปปราบอีกครับแต่บังเอิญว่าเป็นฤดูหนาวอากาศหนาวจนแทบจะเหยียดแขนเหยียดขากันไม่ได้ครับต่างคนจึงยกทัพกลับครับเซียนเฉียจูลูกของเซียนเจิ้นครับได้รับตำแหน่งจอมพลจงจุนหยวนซ่วยต่อจากผู้เป็นบิดาตัดภาพกลับมาที่ความวุ่นวายในแคว้นฉู่กันบ้างครับซางเฉินครับผู้พี่กับกงจือฉือผู้น้อง เป็นแคนดิเดตรัชทายาทโดยซางเฉินเนี่ยเป็นผู้ที่มีจิตใจโหดร้ายหยาบช้าขุนนางและนายกรัฐมนตรีเนี่ยทูลว่าไม่ควรให้เป็นทายาทฉู่เฉิงหวางจึงตั้งให้กงจือฉือผู้น้องเป็นรัชทายาทไท่จือฉือแทนครับก็แน่นอนแหละครับตั้งให้น้องเป็นใหญ่กว่าพี่เมื่อไหร่ก็ จะมีปัญหาอย่างนี้แหละครับซางเฉินรู้เข้าจึงหมั่นไส้นายกปากเปราะครับจึงเข้าไปทูลกับพ่อว่านายกเนี่ยครั้งที่ยกไปรบกับแคว้นจิ้นแกล้งไม่รบกันไปมาหาสู่กันระหว่างค่ายเป็นปกติสูญเสียทรัพยากรเป็นอันมากในตำราอื่นว่าซางเฉินเนี่ยเป็นรัชทายาทอยู่แล้วครับแต่ว่าได้ข่าวว่าฉู่เฉิงหวางจะปลดจึงร้อนตัวรีบดำเนินการก่อน ฉู่เฉิงหวางก็แก่แล้วครับเพราะว่านี่ก็ครองราชย์มาได้สี่สิบหกปีเข้าไปแล้วแล้วก็หลงเชื่อฟังคำลูกเทวดาครับส่งกระบี่ไปบ้านนายกครับให้พิจารณาตัวเองอนุญาตให้เชือดคอตายได้พอนายกตายก็เพิ่งคิดได้แหละครับด่าว่าซางเฉิงเป็นยกใหญ่ว่ามาทูลความผิดใส่ร้ายนายกครับซางเฉินเห็นบิดาด่าว่าก็น้อยใจครับว่าบิดาไม่รักจึงไปลงกับที่อื่นครับคบคิดกับพวกเพื่อนสนิทเนี่ยกินสุราแล้วขี่ม้าเที่ยวเล่นเห็นลูกสาวชาวบ้านชาวเมืองรูปงามก็พาพวกเพื่อนบ่าวไพร่เข้าข่มเหงฉุดคร่าพาไปเป็นภรรยาผู้ใดมีทรัพย์สินก็เข้าค้นช่วงชิงเอาเงินทองมาเป็นของตัวจนพ่อตาของซางเฉินเองเนี่ยก็พาเมียเนี่ยกลับไปอยู่บ้านครับคนแบบนี้ให้ลูกสาวอยู่ด้วยไม่ได้อาของซางเฉินรู้ความก็เอาความไปบอกกับฉู่เฉิงหวาง ซางเฉินรู้ก็ไปหาอาปากเปราะที่บ้านอีกครับเอาเท้าเนี่ยไปถีบอาคว่ำเลยครับฉู่เฉิงหวางรู้เข้าจึงบอกว่าไปจับมันมาฆ่าเสียให้จงได้ไอ้ลูกอัปรีเช่นนี้ กำแพงมีหูประตูมีตาครับซางเฉินลูกเทวดารู้ข่าวจึงปรึกษาคนข้างๆก็ได้ความมาสองอุบายครับอุบายที่หนึ่งคือให้พูดจาดีๆกับไท่จื่อฉือน้องชายองค์รัชทายาทเนี่ยแล้วก็ลวงมาสังหารเสียอุบายที่สองกระซิบกันเบามากครับจนวณิพกเองก็ไม่ได้ยินเหมือนกันต้องฟังกันต่อไปครับแต่เบาๆแบบนี้เนี่ยต้องเป็นความลับชั้นยอดแน่ๆอันนี้ไม่ได้อำกันไว้นะครับเพราะว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้บอกจริงๆบอกแค่ว่ากระซิบเบาๆว่าแล้วก็จัดทหารที่มีฝีมือครับคนสนิทสามสิบคนถืออาวุธครบมือ ไปเอาคนโทษในคุกฆ่าเสียแล้วก็เอาเลือดมาทาตัวตัดศีรษะหิ้วมาคนละหัวสองหัวเหมือนจ่ายตลาดนี่แหละครับเอาเลือดทาตัวแล้วก็วิ่งเป่าประกาศว่าลูกชายของเฉิงเต๋อเฉินคนพ่ายศึกในสมรภูมิเฉิงผูก่อกบฏ แล้วก็วิ่งล่วงเข้าไปในวังครับตรงเข้าไปหาฉู่เฉิงหวางว่าจะไปแจ้งข่าวกบฏครับเป็นการด่วนเลยฉู่เฉิงหวางนั่งเล่นสบายอยู่จึงซักถามคนใช้ได้ความว่าฉู่เฉิงหวางไปชมสวนดอกไม้ทหารก็พากันรีบวิ่งเข้าไปเห็นฉู่เฉิงหวางนั่งเล่นอยู่บนแผ่นศิลาใต้ต้นไม้ทหารจึงเดินเข้าไปครับฉู่เฉิงหวางก็ตกใจเห็นเลือดท่วมตัวทหารจึงถามว่าท่านทำการหยาบช้าฆ่าผู้คนถือเอาเครื่องศาสตราวุธเข้ามาทั้งนี้จะก่อกบฏหรือ ทหารก็ตอบว่าแต่ท่านครองสมบัติมาช้านานถึงสี่สิบเจ็ดปีท่านก็แก่ชราแล้วเราเห็นว่าซางเฉินบุตรใหญ่ของท่านมีสติปัญญาฝีมือก็กล้าแข็งควรจะครองสมบัติแทนท่านสืบไปได้อยู่แล้วซางเฉินให้เรามาเชิญท่านให้ผูกคอตายเสียถ้าท่านไม่ยอมตายเราจะตัดศีรษะท่านเสีย ฉู่เฉิงหวางได้ฟังดังนั้นก็ตกใจหน้าซีดสลดลงครับคิดจะสู้แต่ดูทหารที่มาเนี่ยล้วนแต่ถืออาวุธครบมือครับไม่รู้ว่าจะสู้ยังไงจึงตอบไปว่าซางเฉินเป็นบุตรของเราและซางเฉินให้ท่านมาฆ่าผู้เป็นบิดาจะชิงเอาสมบัติครั้งนี้ไม่ผิดอย่างธรรมเนียมไปหรือแม่พูดเรื่องธรรมเนียมครับทหารคนนี้ก็ตอบกลับไปครับว่าตามธรรมเนียมนั้นสมบัติของบิดาแม้นชราลงแล้วก็ต้องยกสมบัติให้แก่บุตรผู้ใหญ่แต่ท่านยกให้แก่บุตรคนเล็กก็ผิดอย่างธรรมเนียมเหมือนกันอีกอย่างท่านเองก็เคยฆ่าพี่ชายแล้วชิงเอาสมบัติเจ้าเมืองมาเหมือนกันซางเฉินจึงให้เรามาฆ่าท่านชิงเอาบ้านเอาเมืองจะเป็นไรไป ฉู่เฉิงหวางได้ฟังก็ไม่รู้จะโต้ตอบยังไงล่ะครับจึงว่าซึ่งซางเฉินจะใคร่ได้สมบัติแล้วก็จะยอมยกให้แต่ท่านงดให้เราไว้จากสองสามวันเถิด แม่ทหารก็ไม่ยอมหรอกครับอุตส่าห์จู่โจมสายฟ้าแลบขนาดนี้เรื่องอะไรจะให้ยืดเวลาออกไปครับถ้ายืดออกไปก็มีแต่แพ้กับแพ้จึงว่าท่านจงผูกคอตายเสียเถิดอย่าให้ตายด้วยคมอาวุธเลยมันเจ็บว่าแล้วก็เอาแผลผูกคอฉู่เฉิงหวางจนขาดใจตายครับฉู่เฉิงหวางผู้ยิ่งใหญ่นี่แหละครับเหตุการณ์นี้ในตำราอื่นว่าฉู่เฉิงหวางเนี่ยกำลังนั่งเสวยอุ้งตีนหมีอยู่นะครับแล้วก็ขอซางเฉิงครับว่าขอให้พ่อได้กินอุ้งตีนหมีให้หมดก่อนเถิดและฉู่เฉิงหวางก็ฆ่าตัวเองตายครับถ้าเคยได้ยินเหตุการณ์ชิงสมบัติตอนนั่งกินอุ้งตีนหมีมาก่อนครับก็คือเหตุการณ์นี้แหละครับตรงกับหกร้อยยี่สิบห้าปีก่อนคริสตกาลนะครับ ซางเฉินลูกเทวดาขึ้นครองแคว้นฉู่ในนามฉู่มู่หวางครับฉลองการครองแคว้นด้วยการฆ่าล้างครัวขุนนางฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ยกทัพไปตีบ้านเล็กเมืองน้อยสามเมืองครับเป็นเมืองขึ้นพอเสริมบารมี กรรมที่ฉู่เฉิงหวางเคยสังหารพี่ชายแล้วก็ขึ้นครองแคว้นเนี่ยก็ตามมาทันในเวลาสี่สิบกว่าปีครับถ้ายังจำกันได้ที่เล่าไว้นานมากแล้วครับตั้งแต่เรื่องของฮูหยินดอกท้อเนี่ยเพราะว่าฉู่เฉิงหวางแกคือบุตรของนางครับทางประวัติศาสตร์เห็นว่าฉู่เฉิงหวางเนี่ยได้สร้างความเจริญให้กับฉู่ตลอดช่วงเวลาที่ครองเมืองอยู่ครับฝ่ายเมืองจิ้นครับโดจิ้นเซียงกงเห็นซางเฉินลูกเทวดาได้ขึ้นครองบ้านครองเมืองก็คิดจะยกไปตี แต่ขุนนางทัดทานว่าความโหดร้ายของฉู่มู่กงเนี่ยจะนำพาบ้านเมืองเข้าสู่ความอ่อนแอลงเองอดใจไว้ให้มันฆ่าฟันกันไปเองก่อนจิ้นเซียงกงก็เห็นด้วยครับหันมาให้ความสนใจกับมิตรเก่าศัตรูใหม่อย่างแคว้นฉินจะดีกว่าฝ่ายทัพฉินสองปีเศษผ่านไปไวเหมือนนั่งเล่าอยู่บ้านครับ ครั้นเดือนสี่ขึ้นสิบห้าค่ำ ไปหลี่เมิ่งหมิงและซีฉีสู้หรือบางตำราเขียนว่าซีอีสู้บุตรของเจี้ยนซูนี่แหละครับและแม่ทัพไปอี้ปิ้งสามคนเจ้าเก่าครับที่เคยพ่ายศึกภูเสียวนั่งกอดกันข้างลำธารก็ได้รับคำสั่งให้เคลื่อนพลไปแก้แค้นแทนขุนแคว้นจิ้นในทันที ทัพจิ้นนำโดยเซียนเฉียจูบุตรของเซียนเจิ้นผู้ล่วงลับและผู้ที่วณิพกอ่านชื่อผิดมาสองตอนเนี่ยนะครับนำทหารออกรับทัพฉินทันทีครับเพราะว่าเห็นว่าทัพฉินเดินทางกันมาไกลครับเห็นจะอ่อนแรงลงเป็นมั่นคงเซียนเจียจูร้องถามไปหลี่เมิ่งหมิงไปว่า ครั้งเมื่อเซียนเจิ้นบิดาของข้าพเจ้าจับท่านได้ณท้องทานริมเขาภูเสียวนั้นเจ้าเมืองจิ้นโปรดปล่อยท่านให้รอดชีวิตไปท่านว่าจะกลับมาแทนคุณเจ้าเมืองจิ้นได้ยกมาให้คอยท่านอยู่ท่านจะมาแทนคุณประการใดก็ตามเถิด ไปหลีเมิ่งหมิงได้ยินก็ฉุนขึ้นครับขับทหารเข้ารบกันอุตลุดทหารเมืองฉินอ่อนแรงด้วยเดินทางไกลถูกตีต้อนถอยหลังกลับถูกโอบต้อนถอยเข้าไปในแดนเจียนเฉียจูไล่ติดตามไปครับเจ้าช่วยผู้เฒ่ามาด้วยก็ตีม้าล่อให้ถอยกลับออกมาก่อนครับเกือบจะถูกล่อให้ตามไปถือว่าชนะศึกไปเท่านั้นครับพอหอมปากหอมคอแต่ฝ่ายฉินไม่หอมปากหอมคอสิครับยกทัพมา สองหมื่น เหลือกลับไป แปดพัน เศษถอดยศสยายผมมุกเดิมครับเข้าไปรับโทษกับฉินมู่กงเป็นคำรบที่สองแต่ฉินมู่กงเองก็ใจดีครับเป็นตาเฒ่าที่ใจดีแล้วตอนนี้ก็ยังไม่เอาโทษครับถือว่าเป็นคราวเคราะห์ของเราเองว่าแล้วก็จัดกองทัพใหม่ออกไปตีจิ้นคำรบสองด้วยตนเอง และครั้งนี้ก็ได้จัดทำระบบเอียนตุนครับให้จุดคบไฟส่งข่าวไว้ทางตะวันตกเพื่อส่งข่าวหากพวกชาวหลงเนี่ยมาทางตะวันตกจากคำแนะนำของโยอีครับในปีหกร้อยยี่สิบสี่ก่อนคริสตกาล ฝ่ายข่าวว่าทัพฉินเตรียมเอียนตุนแล้วก็ทัพเรือมาคอยขนส่งทัพฉินมาถึงแคว้นจิ้นครับจิ้นเซียงกงปรึกษาเจ้าซ่วยได้ความว่าให้เจิ้งมู่กงส่งคนครับคือขอความร่วมมือจากแคว้นเจิ้งนะครับให้ส่งคนไปปลอมตัวเข้าไปในเมืองเฮาจิงครับให้แทรกซึมเข้าไปจับทหารที่รักษาเอียนตุนอยู่เนี่ยเอียนตุนเคยเล่าไปแล้วนะครับก็คือด่านที่ใช้จุดเผาพวกมูลขี้หมาแห้งนะครับเพื่อส่งข่าวเป็นควันสีดำส่งต่อๆกันมาตามยอดเขาต่างๆนะครับเพื่อส่งข่าวและเมื่อใดที่ฉินมู่กงยกล่วงเข้ามาในแดนเนี่ยก็ให้จุดเอียนตุนขึ้นเพื่อส่งข่าวให้ฉินมู่กงคิดว่าชนเผ่าหลงเข้ามาในแดนฉินแล้วนะครับคือส่งข่าวปลอมให้ฉินมู่กงถอยทัพนั่นเอง พร้อมกันนั้นก็สั่งให้หัวเมืองต่างๆตั้งรับไม่ออกรบ ไปหลี่เมิ่งหมิงยกมาถึงปลายแดนเจอกลเมืองร้างเข้าไปครับ เมืองเล็กๆเนี่ยเปิดประตูต้อนรับอยู่ก็ไม่กล้าเข้าไปเกรงว่าเป็นกลอุบายครับอ่านหนังสือมาเยอะครับจึงเอาความไปแจ้งแก่ฉินมู่กงฉินมู่กงจึงว่าอย่าไปกลัวมันเป็นกลอุบายแม้นซุ่มทหารอยู่ไว้จริงเราก็จะตีขนาบเข้าไปช่วยให้เองว่าแล้วไปหลี่เมิ่งหมิงก็ออกมาเผาเรือตนเองจนหมดครับฉินมู่กงรู้ก็ถามว่าเอ็งเผาเรือทำง้าวอะไรเนี่ยไปหลี่เมิ่งหมิงก็ตอบด้วยความภาคภูมิใจครับว่าอ่านหนังสือมาครับเป็นการทุบหม้อข้าวเข้าโจมตีทหารจะได้ฮึกเหิมฉินมู่กงได้ยินก็ส่ายหัวครับไปหลี่ซีมีสติปัญญาหาที่เปรียบไม่ได้ไฉนมีบุตรมีแต่แรงไม่มีสมองเมืองปลายแดนเป็นแต่เมืองน้อยจะต้องฮึกเหิมอะไรกันตอนนี้แค่เดินเหยียบเข้าไปก็แหลกเป็นผงแล้วโยอีจึงว่าแต่ก่อนแคว้นฉินมีทหารมากมายไปหลี่เมิ่งหมิงพามาตายเกือบหมดถ้าจะเชื่อฟังไอ้คนผู้นี้อีกเมืองฉินก็จะฉิบหายในเร็ววันรุ่งเช้าทัพฉินก็ยกเข้าเมืองไปอย่างง่ายดายครับไม่มีอะไรครับไม่คุ้มค่าเรือที่เผาไปเลยแม้แต่น้อย ทหารแทนที่จะฮึกเหิมกลับตกใจกลัวไม่ได้กลับบ้านครับเพราะว่าเผาเรือทิ้งไปหมดนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับของคนที่เพิ่งอ่านตำรามาแล้วก็ประยุกต์ใช้ยังไม่เป็นนั่นเอง เมื่อทหารเจิ้งปลอมตัวเข้าเมืองเฮาจริงทราบข่าวว่าทัพฉินยกยึดเข้าเมืองปลายแดนไปแล้วก็แทรกซึมเข้าไปสังหารคนที่เฝ้าเอียนตนอยู่ครับแล้วก็เข้าไปจุดเอียนตนส่งข่าวปลอมขึ้น ฉินมู่กงเห็นควันไฟก็สำคัญว่าเป็นทัพชาวหลงบุกมาตีจริงครับจึงเตรียมยกทัพกลับไปหลีเมิ่งหมิงเห็นว่าตนได้เผาเรือไปแล้วให้ทหารต้องเดินกลับและยกมาครั้งนี้ก็ไร้ผลงานจึงมามุกเดิมอีกครับไม่รู้ใครสอนมา ก็มีหลังไมค์มาถามว่าตั้งแต่ตอนที่แล้วนะครับว่ากระบวนการคิดเป็นอย่างไรที่ไปหลีเมิ่งหมิงเนี่ยไปตีเอาหัวเมืองหลวงมาแก้เขินเนี่ย ทำไมถึงคิดอย่างนั้นได้ครับวันนี้พวกก็ตอบไม่ได้ครับก็เป็นไปได้ว่าไปหลี่เมิ่งหมิงเนี่ยมีมุมมองการศึกในแง่ที่เป็นการลงทุนนะครับคือมองว่าลงทุนไปแล้วจะต้องมีการได้คืนมานะครับจึงทำทุกอย่างให้ได้ผลตอบแทนครั้งนี้ก็เหมือนกันครับไปหลี่เมิ่งหมิงก็แอบยกทหาร ห้าพัน นายหนีออกไปครับยังไม่กลับแคว้นฉินไปตีเอาเมืองน้อยสองเมืองฝ่ายฉินมู่กงก็ไม่สนใจครับนั่งม้าหน้าบึ้งเดินทางกลับมาเพราะว่าเรือเผาไปหมดมาถึงภูเสียวครับที่เดิมครับก็เกิดลมพัดกล้าฟ้าอึมครึมปรึกษาขุนนางก็รู้ว่าต้องทำพิธีบูชาศพทหารหลายหมื่นคนที่ไปหลี่เมิ่งหมิงพามาตายนี่แหละครับพิธีก็ได้กระทำขึ้นกระดูกผีที่เรี่ยราดกันอยู่นั้นก็กลายเป็นต้นกัญชางอกขึ้นมาเต็มไปหมดผู้คนจึงเก็บเอาต้นกัญชามาสูบบ้างกินบ้างครับก็มัวเมาได้หัวเราะร้องไห้กระทำอาการต่างๆแล้วก็กวาดเอากระดูกผีปีศาจเนี่ยมาสุมเข้าเผาไฟขึ้นตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้มีฝนตกเป็นหลายวันครับหนทางแล้วก็ทหารในกองทัพเนี่ยก็ เดินอย่างสะดวกสบายกลับถึงแคว้นฉินฉินมู่กงไม่เห็นว่ามีข้าศึกมาล้อมเมืองก็มีความสงสัยครับจึงพักกองทัพอยู่นอกเมืองให้ทหารไปสืบข่าวในเมืองเฮาจริง ก็รู้ว่าเจิ้งมู่กงให้ทหารปลอมมาฆ่าผู้รักษาเอียนตุนแล้วก็จุดไฟขึ้นทั้งยี่สิบสี่แห่งครับ ฉินมู่กงหลงอุบายเจ้าเมืองเจิ้งก็มีความอายแก่ชาวเมืองฉินครับ ยกทัพไปก็ไม่ได้ความยกกลับมาโดนกลอุบายจึงยกกองทัพกลับเข้าเมืองไปครับก็ทำตามคำแนะนำของโยอีครับส่งทูตไปพูดคุยกับพวกชาวหลงพวกหลงยอมสวามิภักดิ์เตรียมรับศึกทางตะวันออกกับจิ้นอย่างวางใจได้ ไม่ต้องพะวงทางซ้ายอีกต่อไป ฝ่ายไปหลี่เมิ่งหมิงยกทัพมาตีบ้านเล็กเมืองน้อยทำคุณไถ่โทษโชคดีครับไปเจอสองเมืองกลัวฝีมือของไปหลี่เมิ่งหมิงอยู่ก็ยอมยกทรัพย์สินยกงามแล้วก็ผู้หญิงให้เป็นจำนวนมากนำกลับมาส่งให้แก่ฉินมู่กงเป็นค่าเรือที่เผาไป ฉินมู่กงรับหยกเอาไว้และนำไปทำเป็นขลุ่ยให้กับแม่นางหยกครับเป็นบุตรสาวอันเป็นที่รักของตนเป่าเมื่อไรหงก็มาเกาะฟังครับก็บรรยายถึงความพิเศษของนางความงามของนางไปประมาณสองย่อหน้านะครับจนความรู้ไปถึงพระเจ้าโจเซียงหวางจึงส่งคนมาสู่ขอนางไปเป็นชายาขององค์รัชทายาทฉินมู่กงจึงว่าพระเจ้าเมืองหลวงต้องพระราชประสงค์บุตรของเราให้แก่ไท่จือนั้นก็สมควรที่จะถวายแต่ข้าพเจ้าได้ยินคำโบราณกล่าวไว้ว่าถ้าจะปลูกฝังบุตรหญิงให้มีเหย้ามีเรือนให้มารดาบิดาเนี่ยปรึกษาบุตรให้ยินยอมพร้อมใจจึงจะเป็นมงคลพูดง่ายๆคือแกห่วงลูกสาวเลยครับข้าพเจ้าจะปรึกษาบุตรอย่างธรรมเนียมแต่ก่อนฉินมู่กงจึงเข้าไปข้างในเรียกนางหยกมาถามว่าบัดนี้พระเจ้าโจเซียงหวางให้ขุนนางมาขอเจ้าไปให้แก่ไท่จือพระราชบุตรผู้ใหญ่เจ้าจะคิดประการใดนางหยกจึงคำนับและตอบว่าข้าพเจ้าได้สาบานตนไว้แล้วว่าชายผู้ใดมีวิชาเป่าปี่ได้เหมือนข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะยอมเป็นภรรยาสรุปแล้วแม้แต่พระเจ้าเมืองหลวงก็กินแห้วไปแล้วครับ อย่าว่าแต่พระเจ้าเมืองหลวงเลยครับเจ้าเมืองอื่นๆส่งคนมาขอก็ยังไม่ได้ครับจนฉินมู่กงต้องประกาศหาคู่หาคนที่เป่าปี่เก่งมาแต่งงานให้กับนางมีชาวบ้านบอกว่ามีชายคนหนึ่งรูปงามเหมือนเทวดาอยู่บนเขาไทฮอซัวเป่าปี่เพราะนักชายผู้นั้นมาอยู่ตั้งแต่เดือนเก้ามาถึงเดือนสิบเอ็ดแล้วข้าพเจ้าเห็นหารู้จักชื่อไม่ฉินมู่กงจึงไปเชิญมาครับทั้งสองก็เป่าปี่ประสานกันได้อย่างดีจึงแต่งงานอยู่กินกันฉันสามีภรรยาวันหนึ่งครับชายผู้นั้นจะกลับขึ้นไปเยี่ยมอาจารย์บนสวรรค์จึงอ่านมนเรียกมังกรกับหงส์มาถึงหน้าต่างทั้งสองคนก็คนหนึ่งขี่มังกรคนหนึ่งขี่หงส์แล้วครับลอยหายไปในอากาศฉินมู่กงอะไรถึงบุตรสาวก็ปลูกที่สำหรับให้ชาวบ้านเนี่ยบูชากันทุกๆปีตนเองก็ตรอมใจล้มป่วยลงครับหกร้อยยี่สิบเอ็ดปีก่อนคริสตกาลฉินมู่กงวัยเก้าสิบหกปีนอนป่วยอยู่มองออกไปนอกหน้าต่างเห็นลูกสาวและลูกเขยเนี่ยคนหนึ่งขี่มังกรคนหนึ่งขี่หงส์มารับกลับสวรรค์ สิ้นใจฉินมู่กงในปีนั้นเองครับทางประวัติศาสตร์ว่ามีอีกศึกหนึ่งนะครับคือสมรภูมิหวางกวนเมื่อหกร้อยยี่สิบสี่ปีก่อนคริสตกาลที่ฉินยกมากำราบจิ้นเอาไว้ได้แล้วก็หันกลับไปใช้นโยบายขยายดินแดนไปทางตะวันตกเป็นรากฐานบุกทางตะวันออกแล้วก็ประกาศตนเป็นอธิราชเมื่อหกร้อยยี่สิบหกปีก่อนคริสตกาลครับถือว่าตลอดช่วงเวลากว่าสี่สิบปีของการครองแคว้นถือเป็นเจ้าแคว้นฉินคนสำคัญในการที่ทำให้ฉินเนี่ยจากดินแดนที่ห่างไกลขึ้นมาเป็นใหญ่มีรากฐานสำหรับการรวมแผ่นดินในอีกไม่กี่ร้อยปีถัดมามีบันทึกไว้ว่ามีการฝังคนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนในสุสานครับเพื่อตามไปรับใช้ในประโลกตามธรรมเนียมผู้ที่ครองแคว้นต่อมาก็คือจินคังกงครับ ในส่วนของบางตำราจะไม่ได้กล่าวถึงไปหลี่เมิ่งหมิงนะครับแต่กล่าวว่าเรื่องราวของไปหลี่เมิ่งหมิงที่พ่ายศึกที่ภูเสียวเนี่ยเป็นตัวของไปหลี่ซีเองครับและเมิ่งหมิงเนี่ยก็เป็นชื่อรองของไปหลี่ซีนั่นแหละครับตอนนี้มีเรื่องเหนือธรรมชาติอีกเรื่องหนึ่งครับพอดีแคว้นตีเนี่ยพบผู้หญิงคนหนึ่งมีชื่อว่าตีเหยาสูงสามวาเศษมีขนมีหนวดแดงกำลังมากถืออาวุธหนักพันชั่งศีรษะเป็นทองแดงกระดูกเป็นเหล็กแหมมันก็เหมือนหุ่นยนต์ยังไงไม่รู้นะฮะ มีกำลังมากเข้มแข็งเป็นทหารให้กับเจ้าแคว้นตีแขนด้วน ยกทัพมาตีแคว้นหลู่ครับด้วยความฮึกเหิมที่มีแม่ทัพหญิงคนแรกของเรื่องอ่านแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ แต่จริงๆเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเท่าไหร่แค่อยากจะมาเล่าให้ฟังว่ามีเรื่องราวของแม่ทัพหญิงในสมัยนั้นอยู่เหมือนกันครับนางก็รบชนะมาเรื่อยๆครับจนต้องใช้อุบายขุดหลุมเหมือนกับดักกวนอูนะครับม้าของนางก็ตกหลุมถลำลงไปตีเหยาก็ตกหลุมถลำลงไปหน้าขมำอาวุธพลัดตกออกจากมือทหารในหลุมก็กลุ่มรุมจับเอาบ่วงคล้องคอจับนางตีเหยาเอามามัดส่งพอรุ่งสางขึ้นก็ให้เอานางเนี่ยใส่กรงเหล็กเข้าไปให้เจ้าเมืองแคว้นหลู่เจ้าแคว้นหลู่ให้ทหารคุมตัวตีเหยาไปฆ่าครับทหารก็คุมไปดาบฟันเท่าไหร่ก็ไม่เข้าเอาเชือกรัดคอชักรอกขึ้นไปแขวนบนเสาถลุงอยู่ด้วยเกาทันครับยิงเข้าไปเกาทันก็กระดอนไปกระดอนมาครับหาเข้าเนื้อไม่ ทหารเอาเกาทันยิงอยู่สามวันครับตีเหยาได้ความลำบากนักยิงยังไงตัวเองก็ไม่ตายจึงร้องบอกแก่ทหารว่าเราเนี่ยกระดูกเป็นเหล็กถึงท่านจะฟันแทงด้วยอาวุธสิ่งใดก็หาเข้าไม่ท่านอย่าทำให้เราได้เหนื่อยให้ได้ลำบากเลยเรามีจุดอ่อนอยู่ที่คอต่อยาวสามนิ้วถ้าท่านจะฆ่าเราให้ฟันเข้าที่คอต่อเราเราก็จะตาย ทหารก็หย่อนเชือกลงมาเอาดาบฟันคอตีเหยา ศีรษะตกกระเด็นขาดจากตัวไปครับก็สิ้นใจตายครับชาวเมืองตีก็ยกทัพกลับไปก็สนุกดีเหมือนกันครับไม่เสียแรงที่เล่าว่าแล้วแคว้นหลู่ก็ยกทัพไปแก้แค้นแคว้นตีครับซึ่งอยู่ๆก็คึกคักได้แม่ทัพดีแล้วก็ยกมาตีแคว้นหลู่ดื้อๆเนี่ยจึงนัดหมายกับแคว้นเว่ยกับฉีไปตีเมืองตีครับเอาคืนซะบ้างเจ้าแคว้นตีจัดทัพออกรบหลายครั้งตัวเองก็แขนเดียวออกรบไม่ได้ก็หนีไปอยู่แคว้นจิ้นทัพพันธมิตรสามหัวมันก็ได้ชัยชนะยกแยกกลับไปไม่คิดปกครองชนเผ่าครับ เมืองตีจึงถูกผนวกเข้ากับแคว้นจิ้นเพราะว่าจิ้นเซียงกงเห็นว่าเจ้าแคว้นคนนี้เนี่ยทำผิดจริงๆจู่ๆก็คึกคักยกไปตีเอาแคว้นหลู่เฉยๆหนีมาหาเราจำต้องจับฆ่าเสียนะครับอยู่มาวันหนึ่งจิ้นเซียงกงออกป่าล่าสัตว์ถึงตำบลหนึ่งเห็นหญิงสาวชาวบ้านเปลือยกายเดินลงอาบน้ำริมห้วยแต่ผู้เดียวจิ้นเซียงกงเห็นหญิงนั้นก็โกรธครับด่าว่าหญิงอัปรีจึงสั่งให้ขุนนางจับหญิงคนนั้นครับกลับเข้าไปในเมืองสั่งให้ลงอาญาตีร้อยทีแล้วเอาตัวไปขังไว้อยู่มาสองสามวันครับพวกเซียนเฉียจูลูกของเซียนเจิ้นนะครับเจ้าช่วยลวนจือขุนนางเก่าสมัยที่พ่อพเนจรอยู่เนี่ยก็ตายไปครับครั้นอยู่มาประมาณเดือนเศษเจ้าเมืองจิ้นก็ป่วยลงอีกปกครองแคว้นมาได้เพียงหกปีครับก็ถึงแก่อนิจกรรมใน วัยเพียง ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น ก่อนจากไปก็ให้เจ้าดุ้นครับว่าราชการต่อจากเจ้าซ่วยผู้บิดาที่จากไปและส่งต่อบัลลังก์ให้แก่บุตรวัยเพียงหกปีครับนั่นจึงเป็นสัญญาณให้เหล่าพี่น้องของจิ้นเซียงกงที่วณิพกเคยบอกว่าให้จำไว้ว่ามีอีกสามพี่น้องเนี่ยได้ไปอยู่ในเมืองต่างๆครับคือแคว้นเฉินแคว้นฉินแล้วก็เมืองหลวงนะครับสามพี่น้องของจิ้นเซียงกงเนี่ยรู้ข่าวว่าพี่ชายตายก็อาจจะหูผึ่งครับเพราะว่าสิ่งที่พี่ชายทิ้งไว้ก็มีแค่บุตรวัยเพียงหกขวบเป็นผู้ครองแคว้นพวกเขาย่อมมีโอกาสครับที่จะได้กลับไปถึงจะไม่ได้เป็นเจ้าแคว้นแต่ก็อาจจะได้มาอยู่ในฐานะที่มีอำนาจก็เป็นไปได้ความวุ่นวายอาจจะเกิดขึ้นในตอนต่อไปครับ ก่อนจากกันในวันนี้เจ้าซ่วยครับหรือเจ้าช่วยหรือเจ้าเฉิงจื่อนี่แหละครับที่เอ่ยถึงในหลายๆตอนที่ผ่านมาตั้งแต่การหนีตายของฉงเอ๋อ เจ้าช่วยเป็นผู้นำตระกูลเจ้าในยุคนี้ครับจากการติดตามฉงเอ๋อแล้วก็รับใช้จนสิ้นชีวิตทำให้สกุลเจ้าเนี่ยยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้มีศักดินาครองเมืองและจะยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกติดตามกันตอนต่อไปเรื่อยๆครับถ้าได้ยินในหนังจีนบางเรื่องที่กล่าวถึงก็อาจจะใช้คำว่าเจ้าซุยเจ้าคุยเจ้าชุยบ้างนะครับก็คิดว่าเสียงที่ใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็นเจ้าช่วยครับวณิพกส่วนมากจะออกเสียงเป็นเจ้าซุยซะมากกว่าวันนี้ก็พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ